ขุมทรัพย์ หม่ำ จ๊กมก ไม่ทนเอาเปรียบยอมหนีออกชิงร้อย เผยสาเหตุที่ลาออกจากรายการชิงร้อยชิงล้านผ่านทางรายการของหม่อมถนัดแดกสหัสวรรษชอบชิงชัยว่า สาเหตุเป็นเพราะเบื่อ ไม่ได้ไปไหนแต่ว่างๆก็กลับไป ซึ่งตอนนี้ หม่ำ จ๊กมก เพ็ชรทายวงษ์คำเหลา ก็ยังมีรายการอยู่กับทางเวิร์คพอยท์ของเสี่ยตา ปัญญา นิรันดร์กุล ทั้งซุปเปอร์หม่ำ โจ๊กตัดโจ๊ก รวมทั้งรายการใหม่อย่างมาสเตอร์พีซ โดยหม่ำเปิดใจว่าการเป็นตลกมันยาก คนคิดว่าเล่นตลกง่าย แต่เราอาชีพตลกตลกอาชีพ จิตวิญญาณคือตลกไม่ใช่หนึ่ง สอง สาม นั่นคือนักแสดงตลก ก่อนเป็นตลกเหมือนคนจรจัด อายุ สิบเจ็ด แบกของแบกกองแต่อยู่วงลูกทุ่ง ก่อนหน้านั้นช่างคิดช่างเล่นขี้อำ กล้าแสดงออก แต่พอแบกของวงดนตรีเขาบอกคนนี้ไม่เหมาะ เราฉายแววแล้ว แล้วก็มาเช็คซาวด์ เราก็พูดเล่นตลกไปเรื่อย เขาก็เห็นแววมาตั้งแต่เด็ก เขาลือเมียน้อยเชียงรายก็มีบ้างทุกคน ถามว่าทำไมต้องเชียงราย มันขาว มันก็มีนั่นแหละ แต่เลิกแล้ว จังหวัดอื่นก็มีบ้างปะปาย ใต้บ้างเหนือบ้าง ถ้าภาษาอังกฤษก็มีตัว เอส อยู่ข้างหลัง มันนานมาแล้ว นักร้องคาเฟ่มันยั่วก็จัดให้เขาไป เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วลูกโตแล้วอายลูก ออกจากเวิร์คพอยท์ชิงร้อยชิงล้านเพราะเท่งโหน่งอำเรื่องตา มันก็หลายอย่าง มันอำหมด อำจนโกรธ ไม่ได้โกรธจริงหรอก หลักๆอยู่มานานมากกว่า อยู่มา สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง ปีแล้วถ้าจำไม่ผิด ถามว่าเบื่อไหมก็มีส่วน มันไม่ได้ไปไหนเดิมๆอยู่ที่เก่า จริงๆก็ไม่มีอะไร ถ้าว่างก็กลับไป มีหุ้นอยู่เวิร์คพอยท์จริงไหม ก็ซื้อหุ้นไว้ หุ้นในตลาดนั่นแหละ ก็ครึ่งหนึ่ง ไม่รู้ใหญ่ไม่ใหญ่ซื้อ ห้าสิบเอ็ด หม่อมถนัดแดกถามว่าไล่เสี่ยตาออกได้สิ ซื้อ ห้าสิบเอ็ด หุ้นเอง ไม่ใช่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ลุ้น หุ้นละ สิบห้า บาท ไม่ใช่ตลกเบอร์หนึ่ง วัดกันไม่ได้หรอก นอกจากลงคะแนนเสียงกันถึงจะรู้ว่าใครเบอร์หนึ่งเบอร์สอง ไม่ใช่เบอร์หนึ่งเบอร์สองของใคร แต่เป็นตลกในใจของคนไทยตลอดไป